ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับเมย์หญิงสาวรับจ้างปอกกล้วยดิบจากสุโขทัยที่วันนี้เธอจะโค่นแชมป์เพื่อคว้าทุนไปเช่าที่อยู่ใหม่ได้อย่างที่หวังหรือไม่มาเอาใจช่วยเธอไปพร้อมกันครับ
หนูเก่งมากหนูเก่งมากได้ดูเรื่องราวตัวเองมันก็
ตื้นตันค่ะ
เราตื้นตันนะเราก็ผ่านมันมาได้เนาะ
ใช่ ค่ะ
นะเก่งมากเก่งมากสองสาวเก่งกันมากๆเลยคุณแม่นี่คนสนับสนุนหนูเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาหนูฝันอะไรหนูอยากทำอะไรคุณแม่ support หนูทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งความฝันหนูหนูอยากไปประกวดร้องเพลงคุณแม่ก็พยายามเต็มที่
สนับสนุนใช่ค่ะ
มีครั้งหนึ่งไปประกวดที่งานวัดเขาคิดค่าสมัครไหมคะ
งานวัด ค่ะ คิดค่าสมัคร50 บาทค่ะ
บ้านหนูมีตังค์กันไหมละสองแม่ลูก
ไม่มีค่ะลำบากมากค่ะก็เลยต้องเอา ของเล่นไปขายที่งานวัดค่ะ
ได้เงินมา
ได้เงินมา50 บาทชิ้นแรกเลยค่ะของคืนนั้นเอาเงิน50 บาทเพื่อไปประกวดร้องเพลงค่ะ
แล้วหนูก็ได้ประกวดวันนั้น
ใช่ค่ะ
ขึ้นเวทีประกวดไปได้รางวัลไหมคะ
ได้รางวัลค่ะ
ได้ที่เท่าไหร่คะ
ได้ที่หนึ่งค่ะ
นี่ ได้รางวัลแล้วได้เงินด้วยไหมวันนั้นได้เงินด้วยไหม
ได้เงินมา1,000 บาท
1,000 บาทอุ้ยกำไรเยอะนะ
ค่ะ <chuckles>
ได้กำไรเยอะนะเอาวันนั้นเอาเงิน
ค่ะ
1,000 ไปทำอะไร
ก็เอามาให้แม่ค่ะแล้วก็แบบว่าเหมือนต่อทุนในการขายของเล่นต่อด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เคียงข้างกันมาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
การเดินสายประกวดของหนูทำให้หนูได้มีโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่ง วันนั้นไปชนะมา
ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นมีใครเป็นกรรมการ
กรรมการมีอาจารย์อุดมอะค่ะ เขาเป็นกรรมการที่อยู่ที่วัดค่ะแล้วก็
ได้รับการติดต่อ
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่า เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะแต่งเพลงให้เพลงหนึ่งคนที่ชนะได้ที่หนึ่งค่ะพอร้องปุ๊บ เขาก็ชอบใจเสียงเขาก็เลยแต่งให้อีกเพิ่มเป็น10เพลงค่ะ
10 เพลงเขาห้องอัดหรือยัง
เข้าแล้วค่ะแต่
ทั้งหมดทั้ง10 เพลงเลย
ใช่ค่ะแต่ยังไม่ได้ออกอากาศ
เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าอาจารย์ได้เสียชีวิตลงค่ะ
ตอนนั้นที่เสียโอกาสนี้ไปรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเสียดายโอกาสค่ะแล้วก็เสียใจมากๆที่อาจารย์ได้เสียชีวิตลงอะค่ะเพราะว่าเป็นอาจารย์ที่หนูเคารพมากค่ะ
แล้วเขาก็เห็นศักยภาพในตัวหนู
ใช่ค่ะ
เหมือนผู้ที่เคารพรักคนหนึ่งในชีวิต
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีอันต้องย้ายมาจากกาญจนบุรีถูกต้องไหม
ใช่ค่ะย้ายมาจากกาญแล้วก็มาสุโขทัยค่ะ
มากันสองแม่ลูกจากสุโขทัย
ใช่ค่ะ แล้วก็ มาเช่าบ้านอยู่ค่ะเช่าบ้านอยู่เดือนละ1,000 บาทเป็นบ้านที่แบบว่าเหมือนไม่ใช่บ้านนะคะเป็นร้านอาหารเก่าค่ะ
มีห้องน้ำไหม
มีค่ะ
มีห้องน้ำในตัวต่อแต่เป็นห้องน้ำแบบว่าห้องน้ำของ
ของแขก
ร้านอาหารนะของแขกอะ
ใช่ค่ะ
ข้างนอกก็ไม่มีที่อยู่ที่นอน
ค่ะ
สองสาวนอนกันยังไง
ก็กางมุ้งค่ะ กางมุ้งกันยุงค่ะ
ทำไมหนูเล่าเรื่องนี้ได้ด้วยรอยยิ้มอ่ะ
คือมีแม่ค่ะมีแม่เป็นกำลังใจ
แม่ มีวิธีการให้กำลังใจหนูยังไงบ้าง
ก็คือบอกว่าสู้ไม่ให้ท้อค่ะ
ยิ้มไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ยิ้มให้กันเยอะๆแม่จ๋าอะไรที่ทำให้สองสาวนี้อยู่เคียงข้างกันได้อย่าง
ค่ะ
ก็คือแบบว่า ไปไหนก็ไปด้วยกัน ทุกอย่างก็คือตั้งแต่เล็กๆเลยอะค่ะ
เจอเมย์ที่ไหนเจอแม่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับลูกบ้างที่สู้มาด้วยกันจนถึงวันนี้
ก็ทำในสิ่งที่ ตัวเองทำแล้วก็ให้มีอนาคตที่ดีอะค่ะในวันที่แม่ไม่มี
อยู่เคียงข้างกันไปนานๆนะแม่นะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับ วันนี้อยากได้เงินทุนไปทำอะไรคะเมย์
อยากไป เอาเงินทุนไปเช่าห้องอะค่ะที่มันดีกว่าที่ปัจจุบันที่หนูอยู่อะค่ะ เช่าห้องขายเสื้อผ้ามือหนึ่งค่ะ ที่นั่นก็จะเป็นถนนใหญ่ค่ะติดผู้คนมากมายค่ะ
หนูแสดงว่าหนูไปดูทำเลไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช้เงินทุนเท่าไหร่คะ
เงินทุนประมาณ 100,000 บาทค่ะ
ประมาณ 100,000 บาทนะก็จะเปิดเป็นหน้าร้านเลย
ใช่ค่ะ
สู้ไหมคะวันนี้
สู้ค่ะ
หนูอยากจะบอกอะไรกับแม่บ้าง
หนูอยากจะบอกว่าหนูรักแม่มากๆนะคะ แล้วก็อยากให้แม่สู้ไปกับหนูเป็นกำลังใจให้หนูตลอดนะจ๊ะ
โอ้ เจอจ้าเข้ามาได้ เป็นไงครับน้องเพชร
ครับก็เป็นอะไรที่แบบ มันหนักกว่าน้องเพชรอีกซึ่งเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยแล้วพี่เชื่อว่าเราเก่งกว่าพี่มากๆหลายเท่าเลยตอนม.3 พี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะครับก็เอาเป็นว่าพี่เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็ให้น้องด้วยวันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับไม่ว่าน้องเมย์กับน้องต้นข้าวใครจะทำออกมาได้ดีกว่ากันแต่พี่เชื่อว่าพี่เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แน่นอนครับ สู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เมย์จ๋าขอหนึ่งเพลงเขย่าบัลลังก์แชมป์เพลงนั้นก็คือเพลง
สาวเพชรบุรีค่ะ
สาวเพชรบุรีซึ่งมาจากกาญจนบุรีและตอนนี้อยู่สุโขทัยครับผม
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้อง ใจฉัน เส สียงเพลงที่ครวญชวนใจ วันฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกัน ปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่ นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น มี หนุ่มชาวกรุง ฝากความรักไม้มุ่งไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้นก็ไม่เห็น หวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทม แสนทรมาน มองยอดเขาวัง ยอดเขาสูงคอตั้งจวนเสียดฟ้า พอ บุญลูกมีเพียงต้นยา วาสนา จึงพา
เป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอ ถามสักคำยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง ไง มีสองใจ
น้องเมย์ครับผม เป็นยังไงบ้างครับพี่เพชร
แอบมองน้องตลอดเวลาเลยครับที่น้องมองคุณแม่นะครับก็คือแบบส่งสายตาให้กันอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ยิ่งมีภาพประกอบด้านหลังเนี้ยโอ้โหต้นตาลนึกถึงบ้านเลยตอนนี้น้องเพชรมาอยู่ในกรุงเทพแล้วไง
เหมือนเพชรบุรีเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับเป๊ะเลยครับแล้วยิ่งมีเพลงสาวเพชรบุรีอีก สุดยอดครับพี่ให้กำลังใจครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับพี่ไทยครับ
น้องเมย์เป็นเด็กดีมากก็มีเพื่อนเป็นแม่มีแม่เป็นเพื่อน ดูแลกันไปสองคนก็อยากให้น้องเมย์เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปเรามีพรสวรรค์ อย่าหยุดร้องเพลง
ค่ะ
หาความรู้ไปเรื่อยๆมันมีการแสดงออกทางด้านอย่างอื่นนะการ เรา ถ่ายลง YouTube ได้ไหมอะไรเงี้ยทำคลิป หาผู้ติดตามเราสร้างความดังจากตัวเราเองได้น้องเมย์มีพรสวรรค์แน่นอน
ค่ะ
ร้องเพลงดีเหมือนเพลงเนี้ย คือเทคนิคดีน้ำเสียงดีมาก ก็มันมีอาจจะมีเรื่องของ จังหวะส่วนไปนิดนึงต้องหาคนแนะนำนิดนึงมันอาจจะยืดยาวไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้ยากในการแก้ไขเลย ยังไงลองร้องแล้วก็ทำการบ้านเยอะๆเรามีเนื้อเสียงที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นไงพี่ชมพู่
น้องเมย์สู้ๆนะหนูเข้มแข็งและแข็งแรงมากๆเลยค่ะขยันสู้ๆอดออมแล้วก็อยากจะแนะนำว่าถ้าจะก้าวเขาเรียกว่านะจะพัฒนาชีวิตก้าวขึ้นไปอ่ะไม่ต้องรีบร้อนนะอะไรที่มันลงทุนเยอะๆในยุคนี้ก็อย่าเพิ่งลงทุนเยอะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่พี่ไทยบอกใช้โซเชียลเป็นประโยชน์แล้วก็พยายามอย่าลงทุนอะไรเยอะในยุคนี้แล้วกันนะคะเป็นห่วงเป็นห่วง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนเรื่องร้องเพลงนะคะสาวเพชรบุรีนะคะหนูเป็นคนร้องเพลงดีมากถือว่าเป็นคู่แข่งอีกหนึ่งคนต้นข้าว เวทีเดือดอีกแล้วลูกพี่เมย์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดได้ดีแล้วก็ร้องเพลงได้ดีวันนี้อาจจะมีเรื่องของสมาธินิดๆที่พี่ปู้รู้สึกแค่แบบเหมือนไม่ค่อยสถิตกับเพลงในบางช่วงบางอารมณ์เท่าไหร่อาจจะแบบเป็นห่วงคุณแม่หรือแบบยังกังวลอยู่เล็กๆนิดเดียวเองที่รู้สึกแต่นอกนั้นดีเลยอย่าฟังคะแนนค่ะ
ครับผมเป็นไงพี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องเมย์กับแม่นะครับ เรื่องราวชีวิตเหมือนนิยายมากเลยเนาะ เข้าใจความรู้สึกของแม่เลย คือลูกที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เห็นเขาแล้วก็ฝันอยากให้เขางดงาม แต่อยู่มาวันหนึ่งต้องมานั่งลำบากกับเราเข้าใจความรู้สึกของแม่เลย แต่มันผ่านมาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเก็บมาคิดอีกแล้ว สิ่งที่ต้องทำคือสู้ไปข้างหน้า ซึ่งต้นทุนที่มีอยู่ครูมองว่าคือความแข็งแรงนะ เห็นด้วยกับที่อาจารย์อุดมท่านไปเจอและอยากจะปั้นแก้วเสียงเพราะและมีลูกคอที่ ในระดับมืออาชีพ เพียงแต่ว่าโดยแก้วเสียงโดยวิธีการมันอาจจะเป็นทรงเก่าๆหน่อยเราก็ต้องหาวิธีให้มันดูทันสมัย ซึ่งต้องเรียนรู้บางครั้งอาจหนูอาจจะต้องมีโค้ชนะ ครูบาอาจารย์หรือเพื่อนพ้องหรือไม่ก็เอาคนดูเป็นเอา FC เป็นโค้ช ก็คือร้องลงสื่อนี้ลูกแล้วให้เขาคอมเมนต์มา แล้วเราก็ปรับไป
ค่ะ
นะครับ และหนูจะมีความสุขเลยวันนี้ร้องเก่งแต่อาจจะมีปัญหาลูกเอื้อนลูกเล่นไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ
มาถึงหน้าที่ของแชมป์8สมัยน้องต้นข้าวสาวน้อยเปิดหมวกยอดกตัญญูจากกาญจนบุรีวันนี้เธอจะรักษาตำแหน่งแชมป์เพื่อเข้าไปหมุนวงล้อรับทุนได้เพิ่มเติมหรือไม่
คุยเรื่องเรียนหน่อยดีกว่าสะดวกใจไหมคะที่จะคุยเรื่องเรียน
สะดวกค่ะ
โอเคตอนเรียนเก่งไหมถามจริง
ไม่ถึงขั้นเก่งค่ะแต่ว่าพอได้
เกรดเท่าไหร่เกรดเท่าไหร่เกรด
เกรดปีที่แล้ว 3.71 ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเก่งเลยก็ถือว่าเก่งเลย วิชาไหนที่หนูชอบสุด
วิชาภาษาไทยค่ะแล้วก็ศิลปะค่ะ
ทำไมถึงชอบภาษาไทย
หนูว่ามันง่ายค่ะแล้วก็ทำให้หนูได้ เข้าถึงการร้องเพลงมากขึ้นค่ะแบบแล้วก็เข้าใจความหมายของคำมากขึ้นค่ะ
ร้องเพลงมันก็การร้องเพลงก็ทำให้เราเจอคำศัพท์ใหม่ๆมากกว่าในชั้นเรียนแล้วก็ทำให้เราเข้าใจภาษาศัพท์ของภาษาไทยมากยิ่งขึ้นแล้วศิลปะชอบเพราะอะไร
ศิลปะชอบเพราะว่ามันปล่อยจอยดีค่ะแบบว่าชิลๆเวลาร้องเพลงเครียดหรือว่าแบบทำอะไรเหนื่อยๆก็วาดรูปเล่นค่ะ
อ๋อเขาถือว่ามาทางนี้ภาษาไทยกับศิลปะก็เท่ากับร้องเพลงแล้วครับผม เอาละวันนี้ขอหนึ่งบทเพลงเพื่อพาตัวเองไปต่อครับนั่นก็คือเพลง
เพลงรอที่ภูมิเรียงค่ะ
ครับ
หัวใจยังจำถ้อย คำหนุ่มเมืองชุมพร ผู้เคยพร่ำวอนอ้อนคำสาวงามพุ่มเรียง ถิ่นเมืองชยา บอกย้ำอยากมา อยู่เคียงก่อนร่างห่างสาวพุ่มเรียง เหลือเพียงอนุสาวรีย์คงเป็นบุพเพ พัดพา ให้มาได้เจอ สวรรค์บำราเจอกันเมื่อวันหัดเกี เมื่อถูกชะตา สัญญากันไว้อย่างดี จับมือเที่ยวชมทุกที ป่านนี้ยังจำไม่ ลืม ภูมิเรียงเมืองเก่า โบราณก่อนเมืองชัยยา แหลมพอสอพา หาดทรายสายลมแสงเดือน แฝงกายใต้สนสองคนสลัวเลือนเมื่อร่างราใหญ่พี่จึงเลือน หรือใจ ถูกใครลงก่อน ขอพรแหลมพ่อ เป็นโซ่ ผูกดวงกมล ขอร้องต้นสนช่วยดลให้คนคืนคอน ขอแรงคลื่นลม พัดดนดนใจคนจร ฝากคลื่นบอกคนชุมพร ให้ย้อนคืนมา พุ่มเรียง ขอพรแหลมพ่อเป็นโซ่ ผูกดวงกมล ขอร้องต้นสนช่วยดลให้คนคืนคอน ขอแรงคลื่นลม พัดดนดนใจคนจรฝากคลื่นบอกคนชุมพร ให้ย้อนคืนมา พุ่มเรียง
ต้นข้าวครับผม เป็นไงครับพี่เพชร
เพราะว่าน้องเก่งมากเก่งเกินอายุสุดๆเลยเพราะว่า น้องเพชรเคยประกวดมาเนี่ยก็เจอทั้งเก่งมากเก่งแบบเก่งเท่าๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องแบบ เก่งจริงๆอ่ะสุดยอดมากๆเลยพี่ชอบเสียงเรามากพี่รู้สึกว่าเราแบบเก่งเกินอายุมากๆเลยยังไงก็ให้ท่านคณะกรรมการเป็นฝ่ายปวดหัวแล้วกันนะพี่ให้กำลังใจแล้วกันครับสู้ๆครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับพี่ไทยครับ
เพลงรอที่พุมเรียง เพลงนี้กลับมาเหมือนกับ เราถนัดมากขึ้นเป็นทำในสิ่งที่เราคุ้นเคยและถนัด inner ดีมาก เข้าใจในเพลงได้ยังไงไม่รู้อายุ12 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับร้องเหมือน professional ไปแล้ว เพลงนี้ดีมากมีดีสุดๆก็มีแต่สุดท้ายพี่ไทยไม่ชอบเรื่องการแบ่งจังหวะ สองวลีสุดท้ายเนี่ย ขอแรงคลื่นลมพัดดนดึงใจคนจรเนี่ยมันดูรีบๆไปหน่อยพอเราเล่นปุ๊บบางคำมันเขาเรียกมันเสียสละสลวยไปนิดนึง เรียงคำสุดท้ายมันกดไม่อยู่ มันเหน่อขึ้นมามันกระเดิดขึ้นมานิดนึงถ้าจะต้องไปฝึกนะลูกฝึกเสียงต่ำและทำให้นิ่งให้ได้ ตอนนี้เรายังต่ำๆแล้วยัง control มันไม่ดีนะครับเดี๋ยวรอติดตามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ผมพูดค่ะ
ต้นข้าวเป็นใจแข็งแรงมากนะเวลาเจอคู่แข่งที่น่ากลัววันนี้พี่เมย์ก็ทำได้ดีมากๆหนูก็งัดออกมาเต็มที่เลยเพลงนี้เหมาะกับเสียงหนูมากหนูร้องออกมาได้มีเสน่ห์และอีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบเวลาต้นข้าวประกวดหรือว่าอยู่บนเวที ต้นข้าวมีภาษากายที่น่ามองมากเลยมันเป็นภาษากายที่มีเสน่ห์มากๆทำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะชอบมากๆคนดูก็จะติดใจเหมือนกันชอบจริงชอบจนไม่รู้จะติอะไรเลยอ๋อมีคำเดียวตอนท้ายที่สุดนี่ก็คือว่าคำว่าเรียงตอนจบแค่นั้นเองที่เหมือนแบบเอาไม่อยู่เหมือนที่พี่ไทยบอกแค่นั้นเองนอกนั้น กรรมการปวดหัวค่ะโอเคเดี๋ยวรอฟังคะแนนค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นคุณสลายครับ
วันนี้ต้นข้าวร้องได้ดีลูกเสียงเพราะและก็เก็บรายละเอียดได้ดี จุดอ่อนคือ ร้องดีจนมีอาการหลงเสียงตัวเอง เล่นตรงนี้ได้ต้องเล่นอีกตรงนั้นเล่นอีกเล่นอีกจนมีอาการเพลินเทคนิค ยกตัวอย่างเช่นท่อนสุดท้ายนี่ ขอพรแหลมโพ เป็นโซ่อะไรนะลองร้องสิลูก
ขอพรแหลมโพ เป็นโซ่ ผูกดวงกมล
เนี่ยเราขยักลูกคอสามที่ในบรรทัดเดียวกัน โพก็ขยักใช่ไหมเป็นโซ่ก็ขยักกมลก็ขยัก มันก็เลยทำให้ฟังรวมๆมันดูเป็นหนังอินเดียมากเลยมัน คือนี่เราเล่นทุกจุดที่เล่นได้ลูกเลยมันก็ดูเป็นการเพลินเทคนิคไปมันก็เราเสียความไพเราะไปเราเปรียบเทียบนะครับ
ขอบคุณครับเชิญเมย์ค่ะ วันนี้แชมป์จะออกใครขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ วันนี้แชมป์8สมัยฮะตั้งรับการมาเยือนของเมย์จากสุโขทัยที่มากับเสียงใสๆหวานๆของเธอดูซิว่าวันนี้ใครจะได้แชมป์ไปครอบครองครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์มาคะแนนแรกขอดูจาก พี่ไทยครับ แชมป์ของเราน่าเห็นใจฮะแชมป์ตัวน้อยวัย12 ปีตั้งแต่รับแชมป์มาก็โดนพายุกระหน่ำอย่างต่อเนื่องฮะ พี่ไทยธนาวุฒิมอบคะแนนให้แก่ ต้นข้าวครับ ออกกันไปก่อนฮะสำหรับแชมป์ของเราคะแนนต่อไปขอดูจากครูสลาครับ ถ้าเป็นชื่อของต้นข้าวเธอคือแชมป์สมัยที่9ทันทีฮะถ้าเป็นชื่อของเมย์ยางก่อน ดูซิว่าจบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อครูสลาคุณวุฒิมอบคะแนนให้แก่ ต้นข้าวครับผมแชมป์9สมัยจ้า พี่จะพูดจ้า ต้นข้าวครับ
ยากมาก
เป็นไงครับครูครับแบบนี้
จริงๆต้นทุนนี่สู้กันได้เลยนะลูกทั้งแก้วเสียงทั้งความสามารถแต่วันนี้เหลื่อมกันที่คำว่าพอดี คือครูมีความรู้สึกว่าเมย์ จะมีเอื้อนทุกคำจนดูย้วยลูก แต่ต้นข้าวก็มีอยู่เหมือนกันแต่มันเป็นอยู่บางจุด มันก็เลยเหลื่อมกันตรงนี้เอง ไม่อยากให้ถอดใจเรื่องการร้องเพลงนะลูก แล้วก็อยากให้ปรับวิธีสู้ชีวิต ให้มันลงตัวกับความเป็นเมย์ที่สุดสมมติว่าเราต้องสู้ในโลกของออนไลน์ โซเชียลนี่หนูมีเครื่องมือ
มีแต่แบบว่าไม่ค่อยดีอะค่ะ
ถ่าย
มัน
คือแบบว่าใช่ค่ะกล้องมันแตกค่ะ
วิดีโอ
เออ
เวลาถ่ายคลิปอะไรเงี้ยค่ะเครื่องมันก็จะร้อนค่ะ
เอาไว้นะลูกเดี๋ยวครูจะเป็นเรี่ยวแรงในการพา ให้หนูมีเครื่องมือ ครูอยากให้หนูได้สู้ในโลกที่มันควรจะสู้ เพราะโดยต้นทุนมันได้นะลูก
ค่ะ
พร้อมจะสู้ไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าหนูพร้อมสู้ครูพร้อมช่วยครับ
ค่ะ
สู้แล้ว อยากบอกอะไรครูบ้าง
คือหนูก็คือแบบว่าติดตามครูมานานมากเลยค่ะเพราะตั้งแต่หลายปีมากเลยค่ะก็คือดีใจมากที่ได้มาเจอค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนบริจาคให้ 3,000 บาทครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์9สมัยกับวงล้อเงินทุน จาก 5,000 ถึง 50,000 แชมป์9สมัยไปเท่าไหร่ดี ถ้าสมัยหน้าสามารถป้องกันแชมป์ได้ เงินทุนสูงสุดจะเพิ่มขึ้นเป็น 100,000 บาททันที เอาเลย เอาไปเยอะๆ เป็นแชมป์ที่น่าเห็นใจฮะ อายุเพียง 12 ปีเท่านั้นแต่ผ่านด่านโหดมาโดยตลอด ไปอีก ไปอีก ไปอีก
อีกแล้ว
โอ้ย เฉียด 50,000 แต่ห่างกันเยอะเลยครับผม สะสมเพิ่มอีก 5,000 บาท ทุนเดิมมีอยู่ 65,000 บาท นี้รับทุนใหม่อีก 5,000 บาททำให้ตอนนี้ฮะมีเงินทุนสะสมจากเงินชัยโยอยู่ 70,000 บาท ร้อนตังก็ยังชัยโย ติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนบนเวทีแห่งนี้ได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กับดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.